ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของกรกฎนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง มันเหมือนกับว่ามันจะมีเรื่องแบบปัญหาจุกจิกใจแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เข้ามาก่อกวนใจหรือเข้ามาก่อกวนในความสัมพันธ์นี้ทำให้รู้สึกผิดหวังหรือว่าทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจกันสักเท่าไหร่นะคะ เรื่องเล็กๆนะคะ อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับในเรื่องของความไม่ค่อยซื่อสัตย์ของใครบางคนก็มีความเป็นไปได้แบบพวกเจ้าชู้ชอบเช็คเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ยทำให้มีพฤติกรรมบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะทำให้เราก็เสียใจเสียความรู้สึกนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ยังดำเนินมาได้ตลอดเนื่องจากว่าคนที่เขาทำผิดอะเขาก็เป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งนะคะ เป็นคนที่รู้จักวิธีการพูดหรือว่ารู้จักวิธีของการแสดงออก การที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันสามารถที่จะรอดพ้นสถานการณ์ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็อยู่รอดมาตลอดนะคะ เนื่องจากว่าคนคนนี้เขารู้จักวิธีการนะ แต่ว่าสำหรับในเดือนนี้นะคะ พฤษภาคมนี้มี energy ที่ออกมาได้จากความสัมพันธ์เป็นไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย Let go of control issues นะคะ สำหรับในเดือนนี้ฉันมองว่าปัญหาใดๆนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้นก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะ คลี่คลายหายไปนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะอะไรหลายๆอย่างก็ดูจะชัดเจนขึ้นนะคะ มีอะไรที่มันเคลียร์มากขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ details กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับในส่วนของความสัมพันธ์ของกรกฎนะคะ จริงๆแล้วในเดือนนี้ความสัมพันธ์ในช่วงแรกๆมันก็เป็นเหมือนที่ผ่านๆมานั่นแหละ คือถ้ามันมีปัญหาประเด็นจุกจิกใจอะไรมันก็ยังมีเรื่องนั้นอยู่ เรื่องอะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจก็จะยังมีอยู่ดีนะคะ แต่สำหรับในเดือนนี้เนี่ยจากปกติที่อาจจะเป็นตัวกรกฎเองนะคะ ที่ด้วยความที่คุณรักหรือคุณมีใจให้กับคนคนนี้เนี่ย คุณก็อาจจะพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์นี้มาเสมอ แต่ว่าสำหรับในเดือนนี้ดูไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะใจอ่อนแล้วให้กับความสัมพันธ์นี้ คุณอยากที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ให้มันจบวงจรนี้สักที คุณรู้สึกว่าวงจรนี้มันเจ็บปวด นะคะ วงจรนี้มัน ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจมามากแล้ว มันกักขังให้คุณยังอยู่ในที่เดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ วงจรเดิมๆ ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้แฮปปี้นะคะ คุณอยากที่จะ ไปสู่ในจุดที่มันแฮปปี้มากกว่านี้ หรืออยู่ในจุดที่แบบคุณรู้สึกว่ามันมีความสุขกันมากกว่านี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะได้เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ต่อด้วย Four of Pentacles คือก่อนหน้านี้ที่อาจจะเคยรอ เคยพยายาม เคยอยากที่จะทำอะไรให้ความสัมพันธ์เนี้ย เคยรู้สึกว่าปลูกพืชไปก็น่าจะเห็นผล เริ่มกลับมาคิดใหม่แล้วว่าเราจะปลูกพืชในดินแบบนี้จริงๆหรือ คือหมายถึงเราจะมีความรักความสัมพันธ์ในบรรยากาศแบบนี้ หรือเราจะให้ความรักกับคนคนนี้ต่อไปแบบจริงๆหรอ คือมันจะได้จริงๆหรอในสิ่งที่เราต้องการ คุณดูกลับมาคิดทบทวนแล้วก็อยู่ในปัจจุบันนะคะมากขึ้น ก่อนหน้านี้อาจจะมองถึงในอนาคต ซึ่งตัวเขาเองก็อาจจะพูดให้คุณเห็นในอนาคตกับเขาด้วยนะคะว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง 1 2 3 4 5 มันก็เลยทำให้เราไม่ได้กลับมามองในปัจจุบันเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง สำหรับในเดือนนี้นะคะ ดูเหมือนว่า energy จะเปลี่ยนไป ตัวคุณเองหันกลับมามองความสัมพันธ์นี้ในแบบที่มันเป็นปัจจุบันมากขึ้น แล้วก็อาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างนะในความสัมพันธ์นี้เห็นเงื่อนไขนะคะ อะไรต่างๆมากมายว่ามันอาจจะไม่ได้ในแบบที่เราหวังนะ เพราะว่าปัญหาอะไรใดๆที่มันเคยเกิดขึ้นมันก็จะหยุด มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ ส่วนตัวเขาเองนะคะได้เป็นไพ่ Justice แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Pentacles นะคะ เขาเนี่ยคืออาจจะหมายถึงเราเนี่ยเคยฝากฝังให้เขาเป็นคนตัดสินใจในความสัมพันธ์ว่าจะไปทางไหน จะไปซ้ายจะไปขวาจะชัดเจนจะไม่ชัดเจนหรืออะไรยังไงก็ตาม เราอาจจะเคยให้เขาเป็นคนที่จะต้องตัดสินนะคะ แล้วก็ เขาก็ไม่ตัดสินสักทีนะคะ เขาไม่ตัดสินใจสักที เขาปล่อยให้เรื่องราวมัน ผ่านพ้นนะคะมาเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนจากฝั่งเขาแบบจริงๆจังๆ ดูสิคะว่า สำหรับในเดือนนี้นะคะ พฤษภาคมนี้ไพ่เพิ่มเติมให้กับกรกฎนะคะว่าตัวคุณเองเป็นอย่างไร 10 ดาบนะคะ 5 ดาบ เดือนนี้กรกฎน่าจะไปเจออะไรมาแน่เลยอะอาจจะได้ค้นพบความจริงบางอย่างนะคะ ความจริงบางอย่างที่ปรากฏเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจำเป็นที่จะต้องจบจริงๆนะคะ คุณอาจจะไปเจอความจริงนะคะ ที่เขาปกปิดซ่อนเอาไว้ นะคะ แล้วก็ทำให้คุณเสียใจนะคะ แล้วเขาล่ะคะ ไพ่เพิ่มเติมให้กับเขาคนนั้นของกรกฎหน่อยค่ะ คนคนนี้ยังไงยังไงเขาก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะ ก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้คุณกับเขายังคงอยู่กันต่อไปแบบนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเขามองว่าตัวคุณเองอะมีข้อดีบางอย่างที่เขารู้สึกชื่นชอบมากๆ เช่น คุณเป็นคนที่สามารถเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้ได้ คุณทำทุกอย่างเพื่อเขาได้ ถ้าคุณเป็นตัวเลือกของเขา คุณก็เป็นตัวเลือกที่เลิศอะ คุณเป็นตัวเลือกที่ก็ถือว่าน่าเลือก หรือว่าเป็นตัวเลือกที่ถือว่า ดีมากๆสำหรับเขาเลย คุณทำให้เขาได้ทุกอย่าง หรืออาจจะหมายถึงคุณยอมได้ทุกอย่าง เช่นยอมเข้าใจนะคะ ยอมที่จะทำนู่นนั่นนี่ หรือยอมรับเงื่อนไขบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ทำให้เขามีความสุขได้อะไรได้ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้แหละค่ะว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ถูกต้องกับคุณหรอก แต่คุณก็ดีมากจริงๆ เกินกว่าที่เขาจะเดินออก หรือว่าเกินกว่าที่เขาจะปล่อยคุณไปได้ แล้วคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาคะในช่วงพฤษภาคมนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียใจเสียความรู้สึกจริงๆนะกับคนคนนี้อีกอะ เดี๋ยวได้รู้เรื่องอีกแน่เลย อะไรก็แล้วแต่ที่เขาไปปกปิดปิดบังเอาไว้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รู้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะช็อกเสียใจ แต่ความเสียใจนี้จะเป็นความเสียใจในเรื่องเดิมๆที่คุณเคยเห็นแล้ว หรือว่าเคยรับรู้แล้วนะคะว่า เขาทำแบบนี้นะคะ การที่คุณให้โอกาส คุณจะมีความรู้สึกว่าการที่คุณให้โอกาสมันไม่น่าจะช่วยให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้คุณเคยให้โอกาสคนคนนี้มาแล้วนะคะ กรกฎนะคะ จะทำยังไงต่อไปล่ะคะกับความสัมพันธ์นี้ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากนะคะ ว่ากรกฎจะเลือกที่จะ จบนะคะ วงจรนี้สักที เนื่องจากว่าคุณมีความรู้สึกว่ามันเกินพอแล้วแหละนะคะ ความรู้สึกไม่ดีต่างๆมากมายที่มันเคยเกิดขึ้น คุณรู้สึกว่ามันเกินพอแล้ว เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วเขาไม่ยอมปรับปรุงอะ คุณรู้สึกว่ามันเกินพอแล้วจริงๆนะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองก็เต็มที่ไปมากแล้วนะกับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่า ถ้าสมมติว่ามันก็ยังไม่ได้ใช่อย่างที่เขาต้องการ หรือว่ามันก็ยังไม่ได้ดีอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาปรารถนา พูดง่ายๆคือถ้าเขายังไม่ได้พอในตรงเนี้ย คุณก็รู้สึกว่าคุณก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ นอกจากจะต้องปล่อยเขาไป เพราะว่าในที่นี้เห็นว่า คุณเลือกที่จะปกป้องใจของคุณเอง หรือคุณเลือกที่จะปกป้องตัวของคุณเองนะคะ เขาจะ take action ยังไงคะกับ คุณกรกฎ เขาทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ ถ้าสมมติคุณจะเดินออกมา เขาก็ยังจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไป หรือบางคนอาจจะเข้ามาแล้วก็พยายามทำดีมากๆด้วยซ้ำนะคะ เกี่ยวกับในความสัมพันธ์นี้ พูดทำเหมือนกับว่าการที่เราจะเดินออกมามัน เขาไม่ได้ยอมรับอะ ว่าง่ายๆนะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของกรกฎนะคะ ในเดือน พฤษภาคมนี้ มันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเหนื่อยมากๆแล้วกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าความรัก เอาไม่อยู่จริงๆนะคะสำหรับในเดือนนี้ คือความรักความรู้สึกดีอะไม่สามารถที่จะดึงรั้งให้กรกฎอะยังอยู่ในตรงนี้ได้ เพราะว่าเรื่องที่เจออะมันค่อนข้างที่จะบั่นทอนจิตใจ แล้วอาจจะเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกช็อกแล้วช็อกอีก เสียใจแล้วเสียใจอีกกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่ากับคนคนนี้ จนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคงจะต้องพอดีกว่า พอคุณพอแล้วคุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ก็เห็นว่าคุณก็แฮปปี้ขึ้นเยอะ นะคะ คุณเลิกวิ่งไล่ตามคนที่เขาทำตัวลับๆล่อๆ หรือเขาทำตัวลึกลับซับซ้อน คุณเลิกส่อง เลิกดู เลิกอะไร คุณรู้สึกว่าคุณ สัมผัสได้ถึงความสงบสุขในชีวิตมากขึ้นเลยค่ะ เยอะเลยนะคะ แต่ถามว่าอีกด้านหนึ่งคนคนนี้เขาจะไปจากชีวิตคุณไหม เห็นว่าเขาก็ยังอยู่นะ คือเขาก็พยายามติดต่ออยู่ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขาไปซะก่อนนะคะ แต่ว่าดูแล้วคุณก็ปล่อยวางอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นได้ขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็แฮปปี้กับตัวเองมากขึ้นเยอะนะคะ เอาละค่ะสำหรับของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ